อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราเจอกันในวิชาลูกเสือเนตรนารีนะคะก่อนเรียนเดี๋ยวเราไปฟังตัรบียะห์1นาทีกันก่อนค่ะ ตัรบียะห์1นาทีนะคะวันนี้อยู่ในหะดีษที่9นะคะรายงานจากท่านยาบิรกล่าวว่าชายผู้หนึ่ง กล่าวแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแท้จริง ผู้หนึ่งละหมาดในยามค่ำคืนและยามเช้าเขาก็ขโมยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ละหมาดของเขาจะยับยั้งเขาจากการทำความชั่วในเวลาอันใกล้นี้นะคะบัซัร มัจมะอุสซาวาอิดค่ะ ดุอาก่อนเรียนค่ะ ร็อบบิชเราะห์ลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มาอามีน ลูกเสือนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะลูกเสือชั้นประถมศึกษาปีที่2อยู่ในเรื่อง งานอนามัยนะคะเรื่องการปฐมพยาบาล เมื่อมีเลือดกำเดาไหลและการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อหาของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในเวลากลางคืนนะคะจะช่วยให้ร่างกายเนี่ย ได้พักผ่อน แล้วก็ร่างกายเนี่ยจะได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ที่เราเนี่ยได้เสียหายไปในช่วงกลางวันนะคะ การนอนหลับพักผ่อนที่ดีเนี่ยอยู่ในที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งนะคะ ที่นอนจะต้อง สะอาด มีอากาศถ่ายเทนะคะ หมั่นดูแลรักษาในเรื่องของสุขลักษณะของที่นอนนะคะ ดื่มน้ำก่อนเข้านอน เพื่อช่วยให้ร่างกายเนี่ย ได้ไหลเวียนโลหิตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นอนในท่าที่สบายที่สุดนะคะเพื่อให้อวัยวะต่างๆได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ก่อนเข้านอนก็ควรที่จะ ทำความสะอาดร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแปรงฟัน หรือว่าการอาบน้ำนะคะเปลี่ยนชุดนอนค่ะ ต่อไปมาดูในเรื่องของ การปฏิบัติตนนะคะเมื่อมีเลือดกำเดาไหลนะคะเลือดกำเดาเนี่ย เกิดมาจากเลือดที่ไหลออกมาจากรูจมูกของเรานะคะบริเวณนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาได้หลายสาเหตุ เมื่อมีเลือดกำเดาไหลนะคะ ให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. นั่งนิ่งๆนะคะ เอนตัว ลงนะคะ เอนตัวแล้วก็ก้มไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ ใช้นิ้วโป้งบีบจมูกนะคะ แล้วก็หายใจทางปากนะคะ แบบนี้นะคะ จนกว่าเลือดกำเดาจะหยุดไหล 2 นะคะ ระวังการสำลักหรือว่าการอาเจียนนะคะ เพราะว่าการเนี่ยกลืนเลือดเข้าไปในกระเพาะนะคะ 3. ในขณะที่ก้มหน้าหากมีผ้า นุ่มๆนะคะ มากดบริเวณจมูกไว้นะคะ ก็ได้นะคะ เพื่อให้เลือดหยุดไหลนะคะ ให้นำผ้าออกไม่ควรนำผ้าเนี่ยยัดเข้าไปนะคะ ในบริเวณจมูกนะคะ 4 นะคะ หากมีกระเป๋าน้ำแข็ง ให้นำกระเป๋าน้ำแข็งนะคะ มาวางไว้บริเวณหน้าผาก สมมติว่านี่คือกระเป๋าน้ำแข็งนะคะ ก็วางไว้บริเวณหน้าผากแบบนี้นะคะ เพื่อให้เลือดเนี่ยหยุดไหลได้เร็วขึ้น 5 นะคะ ไม่พ่นน้ำหรือว่าสั่งน้ำจมูกนะคะ ไม่พ่นน้ำหรือว่าสั่งน้ำ เข้าไปแรงๆนะคะ ต่อไปเป็นการป้องกันเลือดกำเดานะคะ 1 นะคะ ไม่เล่นรุนแรงนะคะ ไม่เล่นอันที่เป็นอันตรายนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับลูกเสือเนตรนารีสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ผู้ปกครองลงชื่อ ในลิงก์ที่คุณครูส่งไปด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนภาพที่เห็นนี้นะคะ เป็นภาพกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเมื่อปีที่แล้วค่ะ เอามาฝากกันนะคะ เด็กๆคงจะคิดถึงบรรยากาศการมาโรงเรียนแล้ว นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ลูกเสือเนตรนารีก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าโน้นนะคะ ดุอาหลังเรียนนะคะซุบฮานัลลซีซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ